สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับการประท้วงของเอ่อประชาชนนะ ของผู้ชุมนุมนะชาวเนปาลนะกลุ่ม Gen Z นะครับหรือ Gen Z นะที่มีอายุยังไม่ถึง สามสิบ ปีนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจนกลายเป็นการจลาจลนะความวุ่นวาย และนำไปสู่ความรุนแรงแล้วก็การทำลายล้างทรัพย์สินและชีวิตนะครับของสังคมนะเนปาล ก็มันก็คือนะการสะท้อนความไม่พอใจนะครับอย่างรุนแรงของคนนะ Gen Z หรือ Gen Z เหล่านี้นะครับจนถึงขั้นกลายเป็นไฟโทสะนะระเบิดออกมาเผาผลาญนะครับไปยังกลุ่มชนชั้นนำหรือว่า elite นะครับที่ปกครองประเทศนี้ ซึ่งนะถ้าหากนะเราย้อนศึกษาดูประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะครับในหลายจุดทั่วโลกนะครับที่ผ่านมาในหลายศตวรรษนะครับ มันก็ไม่ใช่ นะเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกนะในลักษณะของความรุนแรงเช่นนี้มาก่อนนะ ทั้งจากประวัติศาสตร์นะครับในระยะเวลาอันใกล้นะไม่กี่สิบปีที่ผ่านมานะไปจนถึงนะย้อนหลังกลับไปเป็นเวลาหลายร้อยปีนะครับโดยรากสาเหตุของปัญหาเนี่ยมาจากจุดเดียวกันนะคือความไม่เป็นธรรมนะในการปกครองที่ได้สร้างปัญหาความเหลื่อมล้ำนะครับในทางเศรษฐกิจ นะครับ แล้วก็รายได้นะของผู้คนในสังคมของรัฐนะของประเทศนั้นๆ ปัญหาความไม่ยุติธรรมนะครับของการใช้อำนาจรัฐแล้วก็การใช้กฎหมายนะซึ่งกลายเป็นกฎหมายสองมาตรฐานนะครับก็คือคนรวยนะครับรอดเงื้อมือกฎหมายนะส่วนคนทั่วไปนะครับก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและจะมีนะการใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมซ้ำอีกนะครับ การทุจริตคอร์รัปชันนะครับในรัฐบาลในภาครัฐเอกชนและก็ปัญหาสังคมนะครับที่ไม่ได้รับการดูแลแก้ไข และก็ได้สั่งสมนะพอกพูนมากขึ้นมากขึ้นนะครับจนเกิดสภาวะเรียกว่าเสื่อมโทรมนะครับเสื่อมทรามขึ้นในสังคมรัฐแล้วก็ประเทศนั้นๆนะ จนเกิดนะความดันนะที่ค่อยๆสะสมนะปีแล้วปีเล่านะครับ นะจนมันระเบิดออกมานะเหมือนที่เราเคยเห็น ในประวัติศาสตร์นะครับอย่างปฏิวัติฝรั่งเศส นะปฏิวัติรัสเซียแล้วก็ปฏิวัติจีนนะครับเป็นต้นนะ ดังนั้นนะครับการปฏิวัติเนปาลเนี่ยนะครับมันก็คือนะประวัติศาสตร์ซ้ำรอย มันคือตัวอย่างล่าสุดนะครับนะเมื่อ elite หรือชนชั้นปกครองนะครับของเนปาลเนี่ยนะหลุดการควบคุมนะครับ ในกฎระเบียบความสงบเรียบร้อยในสังคมนะเพราะว่าชนชั้นล่างแล้วก็ชนชั้นกลางนะของประเทศเนี่ยนะหมดสิ้นความเชื่อถือศรัทธาในการปกครองนะครับจาก elite หรือชนชั้นนำชนชั้นปกครองทั้งหลายนั่นเองนะครับโดยเฉพาะนะ นะมันมักจะเกิดในช่วงเวลาที่ประชาชนชั้นกลางและล่างเนี่ยตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าข้าวยากหมากแพงนะเศรษฐกิจฝืดเคือง และพบเจอความยากลำบากนะครับในการนะทำมาหากินนั่นเองนะเหมือนช่วงเวลานี้นะครับ หากเราย้อนกลับไปศึกษาประวัติศาสตร์นะนั่นย่อมหมายความว่า ปฏิวัติเนปาลนะครับอาจเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับหรืออาจจะเป็นโมเดลนะการปฏิวัติยุคใหม่นี้ก็ได้นะครับ และอาจจะเกิดได้กับอีกหลายประเทศนะครับที่กำลังมีปัญหาทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองในขณะนี้นะครับ ซึ่งตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าสุ่มเสี่ยงนะ ที่สภาวะเศรษฐกิจโลกจะเข้าสู่ Great Depression นะใครที่ยังเพิ่งได้ยินคำว่า Great Depression นะลองดูคลิปเก่าๆผมแล้วกันนะเพราะฉะนั้น ในขณะนี้นะเราสุ่มเสี่ยงนะสภาวะเศรษฐกิจโลกจะเข้าสู่ Great Depression ในอนาคตอันใกล้นี้ได้นะครับ และหาก elite นะครับหรือชนชั้นปกครองเนี่ยประเมินสถานการณ์ภายในประเทศผิดพลาดนะครับ จนหลุดการควบคุมในที่สุด เราก็จะเห็นนะปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในเนปาลนะซึ่งถือว่าเป็นโมเดล ที่มีโอกาสเกิดซ้ำนะครับกับอีกหลายประเทศนะครับที่สภาวะเศรษฐกิจไม่ดีมีปัญหา ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมนะปัญหาความเหลื่อมล้ำภายในประเทศที่สูงนะครับอันนี้เราสู่กันฟังนะ ถ้ามันหลุดการควบคุมเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็จะเห็นตัวอย่าง นะที่เคยเกิดมาแล้วตั้งหลายร้อยปีที่แล้วนะอย่างปฏิวัติฝรั่งเศส ปฏิวัติรัสเซียปฏิวัติจีนเพราะนั้นปฏิวัติเนปาลก็เรียกว่า เป็นเรื่องล่าสุดนะครับที่เกิดซ้ำเหมือนประวัติศาสตร์นี่นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ